ครับวันนี้เราอยู่กันที่นะครับสวนของคุณป้าสมจิตนะครับลูกค้าประจำของเรานะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามาก็เป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะครับเนาะที่นี่นะครับเนาะก็จะมีนะครับพริกนะครับมามีเป็นพริกเพิ่งเพิ่งปลูกใหม่นะครับเนาะแล้วก็จะมีทุเรียนที่เพิ่งปลูกใหม่เหมือนกันนะครับมีมะพร้าวนะครับแล้วก็มีปาล์มนะครับซึ่งปาล์มเนี่ยคุณป้านำใจเอ่อภูมิใจนำเสนอมากเลยนะครับผมเพราะว่าปาล์มคุณป้าเนี่ยเพิ่งตัดเมื่อวานนี้ฮะเรามาไม่ทันนะครับแต่คุณป้าภูมิใจมากครับเพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไปแล้วนะครับได้ผลที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปสัมภาษณ์คุณป้ากันแล้วก็ไปดูนะครับว่าหลังจากที่ตัดปาล์มไปแล้วเนี่ยที่คนตัดปาล์มเขาชมคุณป้าว่าปาล์มที่นี่นะครับหลังจากตัดแล้วเขายังออกลูกได้ทั้งที่ที่ทั้งที่ที่อื่นเนี่ยเขาคอขาดขาดคอไปแล้วนะครับเนาะแต่ที่นี่ยังออกต่อนะครับเราไปดูกันนะครับผม
เนี่ยวันนั้นไม่เคยดูแลรักษาด้วย
สวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับหมอแว่นนะวันนี้นะครับนะสวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมเรามากันที่สวนคุณป้าสมจิตนะครับเนาะเนี่ยคุณป้าสมจิตนะคุณป้าใช้มากี่ครั้งแล้วนะ
เนี่ยต้นนี้สาดครั้งเดียวเนี่ยทุเรียนออกลูกไปแล้ว
นะ
ที่ยาเหลือจากปาล์มอ่ะ
ครับผมอันนี้เหลือจากปาล์ม
เออเหลือจากปาล์มแล้วก็เอามาสาดไว้เนี่ยนะ
ครับผม
รอบเดียวแต่ว่าปาปาล์มอ่ะใช้ดินสองแล้วก็ใช้บนยอดสอง
อืมแล้วอันนี้ป้าภูมิใจนำเสนอมากเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่นี่มาดูเลยนี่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 เนี่ย
ไหนอ่ะ นี่คุณป้านะภูมิใจนำเสนอมากเลยโอ้ยออกดอกแล้วคุณป้าอันนี้ต้นกี่ปีนะคุณป้า
เออ อีไม่รู้กี่ปีแต่ป้าไม่เคยรักษาน่ะจะจำไม่ได้หรอกไม่
สามปี
อ๋อป้าไม่เคยรักษาเลยนะเอาประสาท
ไม่เคยรักษาเลยแล้วไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยแล้วก็ลองยาเหลือจากไอเนี่ยแล้วลองเอามาสาดดูแล้วลูกชายมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันบอกแม่ออกดอกแล้วมันบอก
นะได้กินแล้วเนี่ยปีนี้นะ
เออ เนี่ยนาแล้วก็ว่าจากว่าของเขาไม่เห็นผลนะมันก็น่าเหลือเชื่อก็มันออกมาแล้วนี่
เนี่ย
<laughs>
จริงไหม
<laughs> นะคุณหมอแม่สวยมากนะแม่เนาะ
เดี๋ยว ตัด
ตัดแต่งกิ่งหน่อย
ตัดยังไงเนี่ย
ตัดเอาแหนงเอาแหนงออกให้หมดเลยครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวดอกมันจะออกตามแหนงเนี่ย
อ๋อแต่ปุ่มที่ปุ่มที่ตัดตัดเนี่ยลูกชายเนี่ยมันเดินมาตัดไว้วันนั้นมันกลับมาบ้านใช่ไหมมันก็เดินมาตัดไว้
อ่า ให้เขาตัดไว้ครับให้เขาตัดเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
นะ
ดอกมันก็จะออก ออกตามแหนงเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเอามาตัดงั้น
นี่
ครับ
เนี่ยเนี่ยตัดแบบหมอแว่นนี่นะ
จ้า
<laughs> นะครับผมเนี่ยมันจะมันจะออกตามนี้นะครับคุณเนี่ยเนี่ย
เนี่ยมันจะออกตามที่เราดึงออกเนี่ยแหละ
อ๋อ เนี่ยนะแล้วที่แรกป้าไม่เชื่อนะป้าว่าเอ้ยมึงโกหกก็เปล่าก็ยังพูดว่ามาดูแล้วกันลูกชายมันพามาชี้มันว่านี่ไงนี่ไงแต่ว่าป้าน่ะฉีดไปหนเดียวที่ว่าเหลือจากปาล์มขึ้นมานี่แน่
อ๋อครับผม
ผลพลอยได้
แม่ผลพลอยได้เหลือไงเหลือมา
เออเพราะว่า เนี่ยป้า ของป้าใช้ด้วยเครื่องทั้งหมดนะเนี่ยตั้งอยู่เนี่ยเห็นไหมถังถึงอ่ะเยอะแยะหมดเลยเห็นไหม
อื
อืมครับผม
ม
แล้วลากสายอย่างเดียวแล้วก็เนี่ยป้าพาป้าจะพาไปดูปาล์มของป้า
อ่ามาไปดูปลาคุณป้าครับผม
นี่ใช้สูตรอะไรครับ
ป้าใช้ทุกสูตรเลยหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
อ่า
เออตามที่ว่าคุณบิ๊กแจ๊สเขาบอกเลย
อืมขึ้นใบเลย
ขึ้นขึ้นยอดเลยเนี่ยนะคนฉีดแต่มันหา
อ่
อืม
ยากเพราะป้าต้องทำ
า
อ๋อ
เองมันเหนื่อย
อ๋อมันจะได้ครบอะทั้งแม็กและดูดูใบฮะใบสวยเลย
อ่า ใบสวยใบเขียวครับ
ใช่
ใบเขียวมันมีทั้งแม็
ผมนะ
แต่ว่านะช่วงเนี้ยมันนานเนี่ยมันขาดหายไปตั้งครึ่งเดือนแล้วเนี่ยมันไม่ได้ฉีดเอ้ยเดือนนึงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ฉีดเพราะป้าฉีดตั้งแต่เดือนที่แล้ว
กทั้งนั่นเลย
อืม
อืม
แล้วมันหาคนฉีดไม่ได้แล้วก็ไปดูความดกไปดูเข้าไปดูสิบางต้นก็ดกจังนะบางต้นก็ออกกำลังการเลย
อ่า ดูแล้วเนี่ยมันจะ
แล้ว
มันจะเป็น เป็นจันทร์ที่
เป็นตัวผู้อ่ะเลย
ตัวอ่าตัวผู้มันจะเริ่มเริ่มหายไป
อ่าอ่า เนี่ยนี่ครับ นะแล้ว
อ๋อ
คนตัดเขาเมื่อวานเขาตัดเขาว่าไงบ้างป้า
เขาบอกว่านะสวนอื่นขาดหมดสวนป้ากำลังจะออกออก
ไม่ขาดคอ
เออไม่ขาดคอกำลังออกลูกอ่อนเยอะแยะเลยเห็นเขาว่างั้น
อื
อ่า
น่ะคุณมองไปต้นนู้นเนี่ยเห็นไหมน่ะ
ม
อ๋อต้นนู้นนะฮะ
ต้นนู้นน่ะเออเต็มคอเลยน่ะเห็นไหม
อืม นั่นเต็มละนู่นนู่นก็เต็ม
อ่า
เต็ม
นู่นก็
นะ
เออบางต้นมันเต็มคอแต่ทุกต้นเลยอ่ะมันแล้วนี้แต่บางต้นมันก็ไม่มียังไม่ไม่ไม่มีนะหรือ
มาแล้ว อืม
อืม
ป้าตาไม่มองไม่เห็นก็ไม่รู้
มาเริ่มแทงออกมา
<laughs> มันเริ่มจะแทงมาป้า
เพราะว่านะตอนที่ว่าต้องลงทุนลงลงมือมาทำเองนะให้ ให้ลูกเขยเป็นคนฉีดนะเพราะว่าความสูงจัดแล้วเราแก่นะหมาย
อืม
อ๋อ
ถึงว่าถือด้ามฉีด
ครับผม
ใช้เครื่องก็จริงใช้รถไถเดินตามในนี้เลยนะเดิน
อืม
อื
ในสวนเลย
มลากสายยิงเลย
ใช่ลากสายยิงเลย
อื
เนี่ยนะสองร้อยกว่าต้นนะใส่น้ำพันลิตรอะเรียกว่าฉีดอย่างอาบเลยอ่ะเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหม
ม ใช่ใช่ ใช
อ่าครับผม
เราก็เลยฉีด
่
นะ
มันเยอะ
ตกกี่วัน เดือนละหนึ่งครั้ง
ๆแล้วทีแรกเอาถี่เลยอาทิตย์ละอาทิตย์ละอย่างเลยฉีดดินอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าฉีดยอดเพราะลูกเขยจะว่างอาทิตย์ละวันใช่ไหม
ครับผม
อ๋อครับผม
แล้วก็นาครั้งที่สองก็ฉีดดินแล้วก็ฉีดยอดคนละอาทิตย์เลยอาทิตย์หนึ่งดินอาทิตย์หนึ่งยอดอาทิตย์หนึ่งดินอาทิตย์หนึ่งย
อืม
โอ้โห
อดเนี่ยได้ฉีดไปสี่ทีแล้วเนี่ยหยุดมาหนึ่งเดือนแล้ว
อ่า
เป็นไงสวย
หยุดมาหนึ่งเดือนนะก็มันนานาป้ากลัวมามันจะเป็นดอกกระพู้ไงอ่ะเพราะมองดูแล้วเป็นดอกกระพู้อ่ะเห็นไหม
<laughs> อย่าหยุดถ้าหยุดเดี๋ยวดอกตัวผู้ขึ้น
ใช่แล้วอันนี้ก็นาเวลาหน้าคนทำมันก็ไม่มีนะนะอยากให้นะในชีวิตอยู่คนเดียวนะเนี่ยอยู่เนี่ยที่บ้านเนี่ย
เอา
เพราะว่านาไม่ได้มีคนอยู่ด้วยอยู่คน
<laughs> อ
อืม
เดียวเลย
ืม
ลูกๆเขาขายของกันนะเขาอยู่ข้างนอก
อ๋อ
อ๋อ
นะ
เนี่ยเข้าไปดูไหมเข้าไปดูไหมในสวนน่ะ
ครับ ไปดูสอนกันก่อนครับผมเนาะ
ครับป่ะ
เออเดินเข้าไป
ไปดูดู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณแม่พาไปดูต้นไหนคุณแม่ภูมิใจ
ได้เลยเนี่ยเดิน
นะ
ไม่ไม่รู้
ไปดูนี่ดูเขียวไปหมดเลยนะ
ไม่รู้ไอ้ภูมิใจแล้วก็เดินเนี่ยเข้าไปเนี่ยเนี่ยถ้าเราล่องยาวไปเนี่ยของป้าทั้งหมดเนี่ยป้ามีที่ยี่ห้าไร่ตรงเนี้ยคือว่า
โอ้โหเต็มเลยนะ
มาเต็มเต็มคอแล้วครับ
เต็มคอเลยครับผมนะ โอ้โหนะฮะ
เอาแล้วแล้วแล้ว
นี่นี่ก็เต็มนะครับนี่ก็เต็ม
แล้วตัวผู้มันหายไปไหนหมดอ่ะป้า
ไม่รู้สิ
<laughs> ตัวผู้มันหายหมดเลย
ตัวผู้ไม่มีเลย
อันนี้เพิ่งตัดไป
เต็มคอ
มีมีรอยตัดอยู่เนาะ
อ้าวก็ตัดวานนี่เนี่ยคุณดูใบดิ
ตัดวานนี้อันนี้เหลืออีกชุดหนึ่งครับ <laughs> นะ
เนี่ยเนี่ยกำลังคาคออยู่เนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยเหลือหลายชุดเหลือหลายชุดเพราะ
นี่
นะ
ชุดนึงมันจะได้แค่สองทลาย
นี่
อ่า
แล้วทลาย
บิ๊กนุคุณมาดูทางนี้
ครับผม ครับ
คุณบอกเขาคอเดียวอ่ะ
ไหน
มารอบคออยู่นี่
เออฝั่งนี้ที่มีนี่
รอบหมดเนี่ย
นี่ฮะโอ้โห
เนี่ยมันอย่างดูอย่างต้นเนี้ยแต่คนตัดมันบอกป้านะว่า ว่าเนี่ยมาว่ามันกำลังจะออกยอดอ่อนเอ้ยออกอะไรสิทลายอ่อน
จัน
อ่า
เออ
อะไรออกจัน
แล้วมันมาคนตัดบอกว่าของคนอื่นน่ะ
ขาดคอไปหมดแล้ว
กำลังตัดคอว่านะ
อ
อ่า
เออืแต่
ม
แต่บอกของป้ากำลังออกมาอย่างเงี้ย
อืม
อืมนะ
ป้าจ้างมาจากข้างนอกนะคนน่ะ
นะ
<laughs>
เพราะในนี้หายากมาก
อืม
อืม
บอกตรงที่วันนั้นสั่งซื้อยาเลยคุณบิ๊กแจ๊สบอกว่าเดี๋ยวจะชวนคุณวิษณุมาช่วยฉีดเนี่ย
<laughs>
เนี่ยเห็นไหม
หนึ่งสองสามสี่
เออป้าใช้ครบเลยหนึ่งสอง
อ่า
จำไม่ผิด
สามสี่
อะไร
นะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งสองสามสี่
สามสี่
เออเป็น
อ่า
สี่ทีเดียวเลย
ทีเดียวเลย
แล้วก็นารายณ์พิพดินลงล่าง
พี่แผ่นดินนะรอบ
มันเรือหมูอาทิตย์แรกอ่ะป้าฉีดดินก่อน
อ่าครับผม
ครับ
พอมาอาทิตย์สองป้าก็ฉีดขึ้นยอดแล้วพอมาอาทิตย์สามป้าก็ฉีดลงดินอีก
อืม อ
นะ
อาทิตย์สี่ป้าก็ขึ้นยอดอีก
ืม
นะครับ
โอ้
แล้วช่วงเนี้ยนะยังไม่ได้ฉีดเนี่ยหนึ่งเดือนละ
นะ
มาเว้นอย่าเว้นนานครับ
เตรียม อย่าเว้นนะต่อผู้มานะ
หนึ่งเดือนนั่นเนี่ยหนึ่งเดือนยังไม่ได้ฉีดเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยว มันพอเรามันแทงจันทร์มาใหม่ปุ๊บเนี่ย
มันจะเป็นตัวผู้ใช่ไหม
มันจะเป็นตัวผู้เพราะว่าอาหารมันไม่พอ
ใช่ครับผม อ่าครับผม
นะครับเพราะว่ามันจะมีทั้ง
แล้วแล้วแล้วดูสิดูสวนป้าเนี่ยนะไอ้ตรงนี้แค่นั้นนะที่เหลืองอ่ะ
ครับ อ๋อที่
เนี่ยดูสวนป้าเดี๋ยวสวนป้าใบเขียวไหมแล้วแล้วคุณมองไปเนี่ยประมาณสัก
แช่น้ำ
ห้าหกแถวปาล์มเนี่ยมันจะเป็นสวนของคนอื่นนั่นนะ
อืม
อืม
ของเขาใบเหลืองกว่าของป้านะ
น่ะก็ดูนะใบเขียวใบดำ
อืมแล้วใบไม่ ใบไม่ชันด้วยไง
เขียวไหม
นะเขียวดำเลยฮะ
เนี่ยถ่ายของป้านี่ถ่ายใบนุ่นไป
เนี่ย
อืม
ออกโทรทัศน์ไม่ต้องถ่ายป้าหรอก
อืมใช้ได้เลย
ถ่ายใบอ่ะถ่ายใบ
<laughs> มันน่าภูมิใจอะเนาะ
ภูมิใจไหมล่ะคนขายยาภูมิใจไหมถ้าคนขายยาภูมิใจป้าก็ภูมิใจอย่างนั้น
อืม
เพราะป้าซื้อมาเนี่ย
<laughs>
แล้วเออเดี๋ยวป้าเมื่อวานป้าไปขายเนี่ยเขาขายโลกี่บาท
นะ ป้าตัดสองวันวันแรกได้ห้าบาทสามสิบแต่ว่าวานนี้เอาไปอีกเที่ยวนึงได้สี่บาทห้าสิบ
อ่า อ่า
อ่ะ
ลงอย่างกระทันหันขนาดนั้นเลย
ดีนะเราตัดไว
<laughs>
สามตันฝาได้มายังไม่ถึงยังได้ไม่ถึงสองหมื่นเลยมั่งหรือ
อืม
หรือสองหมื่นฝา
นะ
สองหมื่นกว่าดิ
เออสองหมื่นฝาสิใช่เพราะป้ายังไม่ได้นับตังค์เลย
สองหมื่นกว่าสิ <laughs> นะ
แต่รู้ว่ามันสี่สี่บาทฝ่าแต่เที่ยวนึงอ่ะนะแล้วก็สองไอไอไอสามบาทฝ่าอยู่เที่ยวนึง
อ่า
เดี๋ยวกลับไปนับนะป้ามันต้อง
เอ้ยสี่บาทห้าบาท
ห้า
ห้าบาท
ฝ่า
บาท
กว่า
เออห้าบาทสามสิบ
ห้าบาทสามห้า
ห้าบาทนะ
ห้าบาทสามสิบเที่ยว
ห้าบาทสามสิบ
อ่า
นึงแล้วก็นะ
อ่า
อ่าสี่บาทห้าสิบเที่ยวหนึ่ง
อ่ามันมันเป็นกลไกของการตลาดนะครับ
อ่า ใช่เขาเห็นเขาเห็นปาล์มป้าไปเยอะไงลดเลย
ไปเยอะเขาเลยกดลงหน่อย
ถึงมากกว่าป้าอีกเนี่ยเจ้าเนี่ยเจ้าของหลังป้าเนี่ยเจ้าเนี่ยนะเขาก็มีเยอะนะของเขานะเป็นร้อยไร่นะ
<laughs>
ครับผม
ของเขานะเขาก็
อืม ถือว่าราคาโอเคนะใช้ได้
โอเคเลยป้าว่ามันถูกไปแต่ว่าตอนที่ว่าป้าให้ลูกสาวนะมันสิบกว่าบาท
ใช่
ใช่
ตอนนั้นสิบบาทแล้วตอนนี้
สิบบาทสิบสองบาทอะป้าลูกสาวป้าได้
แต่ต่อไปมันก็จะแพงแล้วครับ
อืมครับผมนะ
อ่า
แต่แต่เราแต่เรายังก็ยังทันนะมีทุนรุ่นอื่นอยู่นะ
เออแล้วไม่ต้องไปดูทั้งหมดสวนเราเพราะสวนป้าไปถึงนู่นอะถึงคลองมันอะ
อืม
เดินสามวันยังไม่จบเลยอ่ะบิ๊กโน
ใช่แล้วแล้วนะคือว่าจะดูก็เดินไปดูเดินเดินเนี่ยเดินดูตรงเนี้ยนะเพราะป้าป้าก็
<laughs>
อืม
ขี้เกียจเดินไกลแต่ว่าเนี่ยมัน
<laughs> ป้าจะขี้เกียจแล้ว
เออ เราอยากให้หมอแว่นมาดูว่าพริกป้าน่ะเป็นอะไรแล้วนะพริก
อ๋อไม่ได้เป็นไร
ไม่เป็นไร
พริกเนี่ยมันปลูกในในสวนมะพร้าวได้ไหม
ได้
เออมันพริกพริกขี้หนูนี่
เนี่ยปลูกได้
ได้ได้
ตอนที่แรกอะที่ว่าป้าซื้อยามาปุ๊บป้าก็ใส่ไอ้สูตรหนึ่งนะแล้วก็ฉีดเบี้ยเบี้ยพริกอะฉีดในกระบะเลยนะ
อืม
พริกเหลืองหมดเลยใบร่วงหมดเลยป้าก็โทรไปหา
สูตรสูตรอะไรนะ
สุดนี่
สูตรหนึ่งอย่างเดียว
สูตรหนึ่งอย่างเดียวใช้เท่าไหร่
โอ้แต่สงสัยมันจะใช้เยอะไปอ่ะ พี่แจ๊คเขาบอกว่านะว่าป้าใช้เยอะไปแล้วป้าน่ะของในกระบะป้ายังไม่ต้องใช้
อ่า
แล้วให้ป้าไปลงดินก่อนถึงให้ป้าใช้อย่างนั้นเออป้าก็ทำตามเขา
คุณ คุณป้า คุณป้าครับ
นะ
เวลาใช้อะไม่ต้องกลัวอ่าไม่ต้องกลัวพวกผมจนนะครับ <laughs> ใช้ตามที่เวลาข้างฉลากข้างขวดเขาบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่าแต่ของเล็กนะแต่อู่อันนี้ป้านะน้ำแปดร้อยบางทีป้าใส่ลิตรนึงนะ
โอ้โห
ลิตรนึงนะอย่างละลิตรเลยนะ
แถม แถมแถมแถมอันนี้ปาล์มเนี่ยเป็นเป็นพืชที่
เออมันเป็นพืชที่แข็งอ่ะ
อ่าที่แข็งมันไม่ต้องกลัวปัญหาแต่
ใช่
อ่า
พริกอ่ะ
แต่พริกไม่ได้
มันเป็นพืชพริกกะเพราอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ มันเป็นพืชที่ใบอ่าใบใบบางเป็นพืชที่ใบอ่อน
ใบใบบาง ใบไม่อ่อน
อ๋อเรียกว่ามัน
เพราะฉะนั้น ให้ใช้เนี่ย หนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรก็พอ
เออครับผมนะ
อ๋อ
แต่ถ้าแต่ถ้าป้าฉีดบ่อยอ่ะก็ลดลงมาสักครึ่งนึง
เพราะว่านะ
อ่าลดลงมาอีกครึ่งหนึ่งอีก
จากยี่สิบก็ใช้สิบเห็นไหม
เออ นะใช้สีใช่เออ
ใช่ <laughs>
<laughs> เพราะว่าส่วนมากอะคนทำไอ้พวกแปลงผักไอ้สวนครัวเนี่ย
ใช่ครับ
เขาจะฉีดบ่อย
เขาจะบ่อยเพราะฉะนั้น
อ่าห้าวันทีเจ็ดวันทีใช่ไหมฮะ
ให้ลดอัตราการใช้มา เพื่อประหยัด
อ่าใช่ครับผม
เพื่อประหยัดนะครับ
แต่ทางดินน่ะทางดินน่ะฉีดไปสามรอบแล้วแต่ในสวนปาล์มน่ะทางดินเพิ่งฉีดไปสองแล้ว
อืม
อ่าทาง
แล้วตอน
ทางดินไม่มีปัญหาครับ
เหรอ
ทางดินจะฉีดทุกวันก็ได้ครับไม่น็อก
เหรอ
<laughs> เพราะทางดินเป็นทาง
หาคนทำไม่ได้ดิ
อ่า
<laughs> เอาบิ๊กนุเข้ามาช่วย
เออป้าเหนื่อยนะทุกวันเนี่ยนะตัวเองแก่ขนาดนี้ป้าอายุจะเจ็ดสิบแล้วนะยังต้องมาทำอยู่อย่างเงี้ยคือก็ค่อนเหนื่อยเนาะ
เอาบิ๊กนุเข้ามา
เออเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยววันหยุดลูกเขยก็มา
เออลูกเขยลูกเขยขายของลูกเขยนะก็จะมาให้วันน่ะคือวันอังคารทุกวันอังคารน่ะป้าจะฉีดทุกวันอังคารอาทิตย์ละครั้งอ่ะนะ
อ
อ่าครับผม
แล้วนามาพักหลังเนี่ยนะมันหยุดไปเลยมันไปทำอะไรก็ไม่รู้มันไม่มาเนี่ยแล้วก็ป้าก็ชวนว่าเนี่ยอาทิตย์เดือนเนี่ยป้าจะฉีดอีกเนี่ย
ืม ครับ
อ่า
ยังฉีดได้ใช่ไหมดินเนี่ย
ฉีดได้ดีนะฉีดได้ทุก
ฉีดได้ตลอดครับ
ไม่ถ้าดินแห้งอ่ะ
ดินแห้งก็ได้ครับ
ได้
ครับผม
อ๋อ
อันแต่อันนี้เป็นเรายิ่งฉีดมากเท่าไหร่
ยิ่งดี
นะครับมันยิ่งดีเพราะว่า
นะ อ่า
ปลูกปาล์มมาเนี่ยต้นเนี้ยกี่กี่ปีแล้วครับ
โอ้ป้าไปปลูกตั้งแต่
สิบ
ป้าเป็นสาว
ห้าหนึ่งอ่ะพศห้าหนึ่งนะนี่มันนี่มันหกห้านะมัน
ห้าหนึ่งกันนี้หกห้า
เออ
ตั้งจะสิบห้า
สิบ
ห้าสิบกว่าปีแล้ว
ปีนะ
อ่าสิบกว่าปีแล้วครับผม
นะ อ่ะ ดินเนี่ย เคยใส่อินทรีย์ไหม
ไม่เคยเลยเคยใส่ใส่แต่ใส่ตะปุ๋ย
อ่าแต่ใส่แต่ ยี่สิบสิบยี่สิบ
ใส่ไอ้ปุ๋ยที่มันทำมาครบสูตรของของไอ้
อ่าอ่า
ของของปาล์ม
ไอ้นั่น
เขา
โดยเฉพาะเลย
อ่า นะ
นะครับ สิบกว่าปี
ใช่
ไม่ได้ไม่ไม่เจออินทรีย์เลย
นะครับ ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเลย
อ่าคราวนี้เจอพอเจอปุ๊บเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
อ่า
อ่าปุ๋ยเคมีจะกินได้ดีจะกินได้สะดวกก็เพราะว่าจะต้องมีอินทรีย์นำ
อ่าครับผม
นะครับเป็นตัวย่อยสลายเป็นตัวปล่อยเอนไซม์ออกไป
ใช่
นะครับแล้วถึงจะดูดขึ้นต้น
คือสงสัยว่าเจอหน้าหมอแว่นเนี่ยจะถามมันหน่อยเธอว่าดินมันแห้งหน้าแล้งเนี่ยมันใช้ได้เหรอ
ใช้ได
ได้
้
ทางนู้นนี่เหนียวจัดเลยนะทางติดริมคลองอ่ะริมคลองของป้ายิ่งเหนียวจัดเลย
เออ
ได้ทำได้หมดครับ จะไม่ว่าเพราะว่าเขาจะไม่มีเขาจะเป็นอินทรีย์อยู่แล้ว
อ่าเขาไม่ใช่สารเคมีนะ
ตัวเขาไม่ใช่สารเคมีเพราะฉะนั้นจะไม่ต้องอาศัย ไม่ต้องใส่ความชื้นของในดินแต่เวลาเขาทำงานเขาจะทำงานที่มีความชื้น
ใช่ อ่า
นะฮะเขาจะปลดปล่อยธาตุอะไรที่มีความชื้นแล้วก็จะปล่อยให้ราก นะฮะดูดขึ้นไปได้
อ๋อ
อ่า
แล้วเนี่ยนะป้าก็จะให้คนตัดยางของป้าเนี่ยเอาไปใช้กับสวนยางเออมันที่แรก
โอ้โหดี
ซื้อมาเนี่ยป้าซื้อมาทีหลังเนี่ยไอ้สี่แถมสามเนี่ย
เอาอย่างเงี้ย
ครับผม
ทั้งเชื้อราทั้ง อะไรที่ไอ้ผงดำอ่ะ
นาราพินาราพิดิน
เออชอบไปเรียกชื่อกับของเขาเดี๋ยวเขาจะว่าเอา
แล้วเขาด่าเอา
ชอบชอบป้าชอบเรียกไงแผ่นดินพริกอ่ะชอบเรียกแผ่นดินพริกอะนะเดี๋ยวเขาจะว่า
อ้าวผมยอมผมยอม
เออ
เพราะมันพลิกไงพลิกจาก
ใช่
อ่าจากมันดินเสียเสียที่เสื่อมโทรมมันพลิกกลับมาให้มันเป็นกลายเป็นดินดีที่สมบูรณ์นะครับ
อืม อ่าใช่ผม อ่า
วันนั้นป้าโทรไปซื้อป้าก็ไปเรียกเขาแผ่นดินพริกเขาหัวเราะป้ากันอยู่เนี่ย
<laughs>
ทีนี้ การใช้
เพราะสวนยางเนี่ยเราใช้ยังไงเราฉีดไอ้เอง
ถ้าได้ใช้นะครับผมกล้า กล้าเลยนะ
กล้าการันตีเลย
กล้าถาเลย
อ่า
ถ้าใช้นะครับคลุกกระปุ๋ยแล้วหว่าน
อ่าครับผม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้มันคลุกกระปุ๋ยนะคงจะได้คงจะใช้ง่ายแต่จะ
บานอ่า อ่า
อ่าถ้าใช้ง่าย
ให้มัน ให้มันไปเดินฉีดเนี่ยมันไม่
ยาฆ่าหญ้า
ขี้เกียจ
ยอมทำไง
ยาฆ่าหญ้าฉีดไหมยาฆ่าหญ้าฉีดไหม
ฉีดสิแต่มันใช้ถังโยกปะโถมันไม่พอ
อ่าถังโยกหรือถังโยกหรือถังลากสายไม่เป็นไร
มันใช้ถังไอ้เนี่ยถังที่ว่ามันมี
อ่าเอะ
ครับ
มันมีอะไรอ่ะ
อ่า
ผสมยาฆ่าหญ้าให้เสร็จเลยนะครับ
ครับผม
อ๋อ
แล้วก็เอาอ่าธรณีพริกแผ่นดิน
ตัวนี้ใส่ลงไปเลย
อ่า
นะฮะ
เอานาราพิบดินอ่ะฉีดผสมกับยาฆ่าหญ้าไป
หนึ่งช้อน หนึ่งช้อน
อ่ะแล้วมันไม่ตายนะมันเป็นอินทรีย์
นี่ไงความเข้าใจผิดนะมันเร่งต้นใช่ไหมครับ
ครับผมอ่า
มันเร่งต้น ใช่ไหมครับความเข้าใจ นะคุณป้าบอกว่าเอ้ยมันเร่งต้นแล้วมันหญ้ามันก็ต้องไม่ตายดิ
<laughs> ยาก
มันจะขานกันไงแต่เราเดี๋ยวหญ้า
เออเดี๋ยวยากงาม
เฮ้อไม่ใช่ป้ากลัวว่านะไอไอไอผงดำเนี่ยไอไอนาลายเนี่ยนะ
มันงาม ครับ
นะครับผม
เรากลัวว่ามันจะหมดประสิทธิภาพเนี่ยเมื่อมัน
ไม่หมด
เออไม่หมด
เมื่อมันไปโดนยาฆ่าหญ้าไง
นี่ไม่หมด ยิ่งชอบดิครับเพราะว่ายาฆ่าหญ้าเวลาฉีดไปเนี่ยรากของอ่า ยางจะอยู่ตามผิวดินเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่แล้วมันอยู่เต็มพื้นที่เพราะว่ายา
อ่า ไม่ต้องกลัว
อ่า
ฆ่าหญ้าขยะขยะเต็มพื้นที่เหมือนกัน
ใช่ มันไปป้องกันรากเนี่ยครับไม่ให้ไปถูกทำลายโดยยาฆ่าหญ้าตรง
อ๋อ
อ่าครับผม
ๆนะฮะแต่หญ้าเนี่ยหญ้าเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นอินทรีย์ก็จริงแต่มันไปหลอกไปหลอกพืชให้เปิดปากใบ
ตาย
นะครับให้กินยาฆ่าหญ้าเยอะๆหญ้าก็เลย
อ่า
อ๋อ
ตายลึกตายทนตายนาน
น่ะ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็ของป้านะสวนยางสวนเนี่ย
อื
ครับผม
ม
นะ
แล้วก็ป้าจะมีสวนใหญ่คืออยู่ข้างบนนะก็จะให้ลูกน้องใช้เนี่ยมันก็
อืม
นะครับ
ไม่ยอมใช้สักทีนึง
<laughs>
ใช้เลยใช้เลยครับเพราะว่า
คือ ถ้ามันมัน
และที่กล้าท้าก็คือณวันนี้ เก็บขี้ยางน้ำยางเนี่ยเก็บเป็นน้ำยางหรือว่าเก็บขี้ยาง
เก็บเป็นก้อนเก็บเป็นยางถ้วย
เป็นก้อนนะเป็นยางถ้วยใช่ไหม
อ่า
กี่วันเก็บครั้ง
โอ้ยตอนนี้มันติดตัดสีมีดนะมันเก็บทีนึงอะนะถ้าวันน่ะ
ติดติดติดสี่เลยเหรอ
สี่มีดเก็บทีนึง
สี่พี่เก็บที
ธรรมดาแล้ว
ถ้าลองนะครับถ้าถ้าจะลองนะผม
เพราะหน้านี้มันหน้าออกอ่ะ
ใช่
<laughs>
มันน่าจะได้ดีแต่ทำไมมันถึง
มันได้ดีสิมันได้ตั้งนาตันสี่ตันห้าเนี่ยตันสี่ตั่นสามอ่ะ
อา เดี๋ยวพอเขาถ้าเราทำอย่างนี้นะครับปุ๊บเนี่ย มันจะเห็นผลทันทีน้ำยางจะเพิ่มมากขึ้นเปอร์เซ็นต์ของยางจะเพิ่มมากขึ้นเพราะอะไร
เออ
เนี่ย
ปุ๋ยที่เราใส่ไปอ่ะ มันไปตกค้างอยู่ในดินแล้วพืชมันมาใช้ไม่ได้ นะครับ
ก็เดี๋ยวทางดินเนี่ยเดี๋ยวป้าจะให้มันเอาผสมยาฆ่าหญ้าเนอะแล้วก็ทางทางไอไอไอเม็ดดำดำดำเนี่ยหรือคือผสมปุ๋ยหวานได้เลยได้ใช่ไหม
อืม อ่าที่เป็นผงดำๆอ่ะ
ผสมปุ๋ยหวานเลยนะฮะ
เออก็เนี่ยได้สองได้สองรอบแล้วแต่ให้
ผสมปุ๋ย หวานเลยอ่าทีนี้ปาล์มเสร็จ
อ่าครับผม ตามเสร็จ
ทุเรียนได้ทุเรียนอย่าลืมนะครับปีนี้คงจะเอาดอกแค่นี้ใช่ไหม
ไม่รู้ที่มันพอจะมีลูกได้ยังก็ดูบิ๊กแจ๊สบอกอะถ้ามันเด็กจัดนะให้ไปให้เขาตั้งท้องอะก็ไม่ได้กันต้นนี้หลายปีนะแต่ว่าไม่เคยดูแลมันเท่านั้น
<laughs> อ่า
ครับเพราะมันอยู่ในร่มส่งแขนก็เลยไม่นั่น
แหละก็ ใช่เพราะว่ามันอยู่กับป้าว่านะถ้าถามลูกชายว่าจะเอามะม่วงหรือว่าจะเอาทุเรียนถ้าจะเอาทุเรียนนะ
ไม่สวย โคนมะม่วงออกซะตัดมะม่วง
ตัดมะม่วงทิ้งเออใช่
อ่า
ออกแถบไม่ต้องโค่นก็ได้ครับตัดออกไปแถบนึง
อ่า
อ๋อ
ฝันที่กิ่งที่เขาล่าไปเพราะว่าแดดแดดมาทางนี้นะแดดมาทางนี้อย่าให้ไปบังแดดให้เขารับแสงแดดโดยเต็มที่
แต่เนี่ยนะ ก็เชื่อไหมล่ะกันเนี่ยจะสาดไปหนเดียวนะก็ไปชี้ให้ดูว่ามันออกดอก
อืมใช่
น่ะเห็นป่ะ
จริงไง
แต่ยังไม่ภูมิใจไง
เนี่ย
ผมอยากได้ให้แบบเข้าไปแล้วให้มองให้
อ่ามันแบบออก
โอ้ยฉันว่าคน
เป็นต้น
เยอะเนี่ยใช่
อาชีพนี่ฉันลองปลูกไว้ดูเล่นๆฉันไม่
อ่
นี่ขนาดลอ
ได้
า
งนะเนี่ย <laughs> ยังมีดอกแล้ว
เออยังไม่อาชีพแต่ว่าอาชีพเนี่ยปาล์มก็ยางเนี่ยคืออาชีพตัวแท้
<laughs> เนี่ย
ครับ
นะครับผมนะ
เป็นไงครับดูแล้วโอเคเนาะ
อ่าจ้า
โอโอเคโอ้สวยครับผม
ตาเท่าสายตาผมเนี่ย เอ
ก็ให้ให้หมอ่แว่นไปดูดิ
อผมมา ช้าไปหน่อยมั้ง
เออช้าสิช้าสิเพราะว่า
ครับ
เพราะว่า
ฉันตัดไปสามรอบแล้วตั้งแต่ใช้มาเนี่ย
ไม่เห็น ใช่เพราะไม่เห็นทางเหลืองเลยเนี่ย
เออใช่
<laughs> ทางเหลืองเอาลงหมดแล้วไง
ได้ ไม่เห็นนะเห็นได้เขียวๆเลย
เห็นแต่เขียวๆทั้งหมด
อ้าวแล้วคุณว่าเขียวไหมล่ะ
เขียวเลยเขาเขียวปีเลยนะเขียวดำเลยเนี่ย
เขียวเขียวครับ ถ้าฉีดแล้วมันไม่เขียว
ก็ฉันถามคนตัดเนี่ยนะว่าปาล์มปาล์มปาล์มป้านี่เขียวขึ้นไหมเห็นเห็นบริษัทเนี่ยเขาบอกว่าของเขาเนี่ยใช้แล้วเขียว
เขียวเขียว
แต่ว่าป้าอยู่กับมันทุกวันป้าก็ไม่ได้เห็นน่ะ
แต่เขียวครับ
ใช่ใช่
เหรอ
เขียวจนจะดำอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่า ใช่เพราะว่าคนอ่าคนที่อยู่กับเขาทุกวันอ่ะมองไม่ค่อย
จะชินจะชินตา
มองไม่ค่อยจะเห็นความ
นะครับ
แต่
เปลี่ยนแปลงเขาบอกว่าปาล์มเนี่ยถ้าอยากรู้อะไรนะว่าปาล์มเราเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน
เออถามคนตัด
ให้ถามคนตัด คนตัดมันจะรู้ดีว่าปีนี้มาตัดได้เท่าไหร่
ถูกใช่ ใช่
อ่าทลายใหญ่แค่ไหน
ใช่
อีกปีนึงมาตัดมันจะรู้เลยว่าโอ้คันนี้ได้ผลผลิตดี
แต่ถ้าเจ้าของก็
แต่ว่าถ้าฉีด
อ่า
ถ้าเจ้าของก็จะสังเกตเฉยๆครับ
ถ้าว่าฉีดยาของบริษัทนี้แล้วนะมันก็จะสุกเร็วอ่ะนะปาล์มอ่ะวานเนี่ยเก็บกันซะจนไอ้ที่หล่นน่ะนะเก็บกันอ่ะมันก็เก็บหมดมั่งไม่หมดมั่งนะ
สุกเร็วเกินอีก
เออสุกเร็วสุกเร็วอ่ะพอมาทำเนี่ยตัดไว้อย่างเงี้ยนะพอสิบห้าวันมานี่นะโอ้โหเก็บกันไม่ไหวเลยเก็บดินนะ
เขาให้เก็บไวๆจะได้เงินได้เงินเข้ากระเป๋าไวๆ
ก็ไอ้คนตัดน่ะมันตัดยางด้วยมันไม่มา
อ๋อ
อ๋อไม่มีเวลา
ไม่ไม่มีเวลา
เออไม่มีเวลา
มันก็เลยเกินเกินวันไปหน่อยนึง
ใช่ใช่นั่น
เออ
อื
แน่แล้วมันมันก็จะมาลำบากไอ้ตรงที่ว่าเก็บเก็บกัน
ม มันก็ร่วง
เออใช่
เองเยอะนะแต่มันสุกเร็วแน่นอน
ไงมันเป็นกระซ้าร่วงหมด
อืมใช่ใช่
เพราะป้าทดสอบโดยตัวตัวป้าเองแล้วอ่ะ
น้ำหนักนี่ปึงไหม
โอ้ไม่ไม่รู้สิไม่เคยหยิบเลยได้แต่มอง
เท่าไหร่เท่าไหร่
<laughs> ได้มอง
เท่าไหร่
ก็หยิบ
นี่
เคยเคยเคยชั่งต่อทลายไหม
ไว้ทลายนึงยกไม่ขึ้นหรอก
นั่นไง
นะ
เหลืองอย่างนี้ยกไม่ขึ้นหรอกเพราะว่า
นะ แล้วบอกว่าทำปาล์มมาสิบกว่าปี
คุณเป็นเจ้าของยาเนี่ยคุณดูที่ว่าของป้าเนี่ยได้ผลไหมป้าอยากจะถามคุณเหมือนกัน
โอ้โหป้าไม่น่าถามนะป้าได้ผลไหมดูป้าดู
ถ้าถาม ถ้าถามผมนะ
<laughs>
ถ้าถามผมผมจะย้อนกลับทันทีเลย
ป้าป้าว่าได้ผลไหมนะ
ใช่ถ้าถามผมผมก็ต้องบอกของผมสวยของผมดี
อ่าถูกต้องครับป้า
แต่ป้ายังไม่ได้เคยทำปาล์มมาเลยไงเพราะป้าเนี่ยจะนั่งมองเฉยแล้วก็สวน
อืม
อ๋อรอรับเงินเฉยๆ
ปาล์ม ป้าให้คนอื่นให้ลูกหมด
เออให้ลูกทำแต่แต่
อ๋อ
ให้ลูกทั้งหมด
แต่ปีเนี้ย
ในสายตาป้าเนี่ยป้าป้าป้าคิดว่าไง
เนี่ยป้าเพิ่งจะเริ่มทำปีเนี่ยป้าเริ่มทำเนี่ยป้าถึงไปสั่งยามา
ล่ะพอเริ่มทำปุ๊บก็รับเงินปั๊บเลย
อืม
เพราะว่านาได้งวดแรกงวดแรกที่ป้ารับนะมันก็ได้ประมาณสามหมื่นนะป้าคิดว่าแต่ป้าซื้อยาไปหมื่นหนึ่งนะซื้อสามรอบเนี่ย
อ่า
นะ
นะ
สามหมื่นนะนี่ไอ้หมื่นเนื้อแต่ป้ายังใช้ไม่หมดนะ
และที่เหลืออยู่ในคออีกอะ
สามหมื่นงวดแรกป้าได้ไปสามหมื่นงวดสองก็ป้าก็ได้หมื่นหมื่นแปดแล้วงวดวานเนี่ยนะคงจะได้สอง
อ่า
สามสองหมื่นกว่า
หมื่นกว่า
อ่ะ
เออก็ป้าได้ประมาณกี่หมื่นนั่นน่ะ
ทั้งหมดตีตีคร่าวๆหักค่าคนงานหักค่าคนงานหักค่านั้น
หกหมื่นกว่าหกหมื่นกว่า เหลือหกหมื่นกว่าละ
อะไรหกหมื่นกว่า
อืม
ค่ายาหมื่นหนึ่ง
อ่าเอาเอาเก็บไว้
เออป้าซื้อยา
แล้วยังไม่หมดยังอยู่
ป้าซื้อยายายังไม่หมดอ่ะยา
นะ
ยังอยู่ยังอยู่
ไม่หมด
นะยังเหลืออีกนะ
อืมทีนี้ต้องถามป้าต่อว่าจะเอาเงินคืนไหม
มา
เออป้าจะเอาเงินคืนไหมป้าเพราะว่าผมรับประกันแล้วไงว่าไม่พอใจยินดีคืนเงินสองเท่า
ถ้าใช้ เป็นสองเท่า
ไม่ได้แต่คุณบอกว่าต้องถ่ายต้นที่แรกไว้ให้คุณดูก่อนแล้วนะคุณถึงจะยอมคืนเงินแต่ป้าดูแล้วไอ้ป้าดูไอ้กฎเกณฑ์ในรายการอยู่ตลอดเพราะป้าดูทุก
เออ
อ
วัน
นะ
เพราะคุณโทรมาน่ะป้านอนดูอยู่
ืม
อ่ะมา
เห็นบิ๊กแจ๊สนั่งอยู่คน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นงั้นงั้นเอาอย่างนี้กันป้าจะเอาเงินคืนไหม
อ้าวแมวคืนเนาะ
ถ้าป้าเอาเงินคืนเนี่ยผมขอผมขอตัดปาล์มรอบต่อไปผมขอตัด
อ่าได้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมผมมาเอาคืนได้เลย
โอ้ยอย่างนั้นไม่เอาหรอก แม่ถ้าว่าเอาเงินคืนนะนะขอตัดปาล์มรอบอะไรปาล์มป้าตัดได้ตะกี้หมื่น
ใช่
ฮะ
มันเพิ่มขึ้นป้าป้ามันจะเพิ่มต่อไปเนี่ย อ่าคนอื่น
ก็ป้าดูลูกสาวตัดอ่ะ
นะฮะคนอื่นเขาคนอื่นเขาขาด
ครับผม
บางครั้งอ่ะมันได้แค่ห้าร้อยโลอย่างเงี้
คอ
น่าเห็น
ย
นะ
ป้า
เออป้าก็เลยนะ
เนี่ยเนี่ยเทียบจากลูกสาวตัดครั้งก่อนป้าครั้งครั้งหนึ่งได้ห้าร้อยโล
ห้าร้อยโลมีแปดร้อยมี
แต่นี่คราวนี้
อ่า
พันตันหนึ่งมี
สามตัน
ตันมี แต่ของเราได้สามตัน
เออ
เริ่มแรกก็สามตันละ
ขั้นขั้นแรกอะที่ว่าป้าย้ายมือใส่มือป้านี่นะป้าก็ฉีดไอ้ตัวเนี้ยป้าตัดวันแรกอะสามตันฝา
อ่า
น่ะ
นะขึ้นมาสองเท่า
เออแล้วมารอบสองอะมันมันเหลือมาสองตันฝานะแล้วมารอบ
อ่า เพราะตัดเร็ว
อ่า
วานเนี่ยก็สามตันฝา
น่ะ
เพราะไอ้รอบสองนี่ตัดเร็วไงกระชั้นชิด
เนี่ยแต่เร็ว
มันมันมันเป็นช่วงที่ว่าบาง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 รุ่นมันแก่เยอะบางรุ่นมันแก่น้อยหรือเปล่า
อ่า
คอมันคอมันสลับ
พอมันโทรศัพท์
ใช่ใช่จ้ะ
คอมันสลับทางมันสลับกันอยู่ แต่ตอนเนี้ยหลังจากนี้ไปอ่ะคงไม่ต่ำกว่าสามตันตลอด
จะกลัวอะไรฮะดูคุณดูเอ้ยหมอแว่นดูเลยฮะใบเขียวพัดขนาดเนี้ย
เขียวแล้วก็ดูนะครับขาดคอไหมไม่มีนะครับ
ดูยอดยอดชี้ด้วยนะฮะดูดูดูยอดชี้อย่างนี้นะยังไงก็ออกเนี่ยก็ได้
นะ
เนี่ยเนี่ยข้างๆคนงานที่กำลังต่ออู่อยู่นะ
นะ ครับผม
ต้นนั้นนะถ้าคุณไปดูแล้วคุณจะโอ้โหมันทำไมออกดอกขนาดนี้นะมันมีอยู่ต้นต้นนั้นนะยังออกหนักที่สุดเลยขนาดวานนี่ตัดไปต้นเดียวนั้นต้นนั้นสามทลายนะได้ในต้นนั้นน่ะแล้วก็ยังเต็มคออึกๆเลย
อืม อืม
ของใคร
ของป้าเหมือนกัน
ก็บอกว่า
<laughs>
ไอ้ไอ้ไอ้ไหนอยู่ใกล้ทางอ่ะได้กินเยอะหน่อย
ใช่
ถ้าไหนอยู่ปลายทางอ่ะไม่ค่อยได้กิน
นี่ของป้าก็ขึ้นไปนู่นนะขึ้นไปน้ำสวนยางแล้วก็เลาะไปอ้อมบ้านไปนู่น
ใช่เพราะว่า เวลาฉีดยาไงยาใกล้หมดแล้ว
อยากให้หมด
นี่เนี่ยยาหมดฤทธิ์แล้วนะเพราะว่าเดือนหนึ่งแล้วอ่ะ
ก็ใช่ไงป้าเนี่ย
ต่อได้แล้วครับต่อได้แล้ว
เนี่ยไปฉีดได้เลยเดี๋ยวเขาจะเป็นตัวผู้
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะรุ่นที่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าต่อไปถ้าป้าหยุดมันจะเป็นดอกตัวผู้ใช่ไหม
รุ่นที่จะเก็บอ่ะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ลูกมันจะขยายน้ำหนักมันจะหาย
เพราะว่าเรา แล้วยาเนื้อคุณป้าเพิ่งตัดไปด้วย
อ๋อ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินช่วยเขาเลย
นะทีนี้มันก็ใบไม่ค่อยมี
ป้าก็ดูที่เขาพูดว่าใช้ใช้ธรณีสยามแล้วเห็นผลจริงอะป้าก็เลยลองไงป้าดูไม่กี่วันเลยนะป้าซื้ออะ
นะ กี่วันป่ะ
ป้าดูประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะเนี่ย
ใจง่ายนะเชื่อคนง่ายเหลือเกิน
อืมง่ายใจง่ายเนี่ย
ลูกนะลูกยังบอกป้าเลยว่านะแม่แม่ เขา
เชื่อใจคนอื่นง่ายเหลือเกิน
เขามีเขามีหน้าม้าเปล่า
เนี่
อ่
ซื้อไปไม่ได้ผล
ย
า
หรอกแล้วแล้วทีแรก
อย่างนี้มีไหมอ่ะอย่างนี้มีไหม
เออ แล้วป้าก็เอามาลองกับทุเรียนก่อนพอทุเรียนมันฟื้นนะป้าก็รู้เลยว่าเออมันใช้ได้ป้าก็สั่งอีกสี่รอบสองรอบสามมา
อ่า อื
เนี่
ม
เนี่ย
ยนั่นแหละเอามาลองก่อนกับทุเรียนทุเรียนน้อย
นะ
อันนี้
แต่เสียดายอย่างเดียวทุเรียนน่ะไม่น่าเลย
ไม่มีหน้ามาหรอกครับเพราะว่า
ไม่น่าขุดหลุม
ลูกชายเป็นคนปลูกทั้งหมดฉันไม่ได้ปลูกหรอกเพราะฉันน่ะอยู่แต่ในบ้าน
ไปทำแอ่งน้ำให้เขาหวังดีหวังดี
แล้วแล้วนี่ทำยังไงอ่ะทำไงจะถ้ากบหลุมแล้วน่ะรากจะลึกเกินไปไหม
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามกบครับ
ห้ามห้ามห้ามกบปล่อยอย่างนั้นแหละ
ห้ามห้ามกบเลย
เอาเอาโกยน้ำออก
คือระบายน้ำออกอย่างเดียว
อ่าน้ำออกอย่างเดียว
อ๋อ
อย่าห้ามเอาดินเอาอะไรไปกบ
เด็ดขาด
เด็ดขาดนะถ้ากบก็คือเหลืองแล้วก็ตาย
อ๋อแต่ว่าทางทางเนี้ยทางทางทางดินน่ะทางไอ้ที่ว่าผงดำๆอ่ะเรียกนึกไม่ค่อยออกทีเนี่ยป้าฉีดไปสามรอบนะสำหรับทุเรียน
อ่า
แล้วดีไหมครับแตกยอดอ่อน
แต่ต้นใหญ่เนี่ย ต้นใหญ่เนี่ยฉีดรอบเดียวที่ว่าออกดอกมาเนี่ย
อื
ว่า
ม
แล้วก็ยายาเหลือจากปาล์มก็เป็นสาดรอบเดียว
เนี่ย
อ่าสาดได้ครับ
เออนั่นแหละสาดไปรอบเดียวมันสี่ทั้งสี่สูตรเลยนะหนึ่งสองสามสี่พอใช้กับปาล์มเนี่ยมันต้องมันต้องทั้งสี่สูตรน่ะ
ครับ
เออ เพราะว่านาแต่ว่าดูบิ๊กแจ๊สเขาบอกว่าต้องใช้
ครับผม
เดี๋ยวดูบ่อยๆครับ
สองกับไม่สามกับสี่ใช่ไหม
ใช่แล้วสี่ทำทำดอก
ครับดูบ่อยๆ
แล้วนี่ยาเหลือล่ะเราจะไปทำไมเสียดายเราก็สาดต้นทุเรียน
อ่า
ยาเหลือจากปาล์มให้ไปใช้มะพร้าวอันเดียวกัน
เออมะพร้าวป้าก็ใช้ดิ
มะพร้าวก็สวย
นั่นแหละ
อันนี้ก่อนจะไปใช้มะพร้าวน่ะมันผ่านต้นทุเรียนไปแล้วก็ต้องสาดทุเรียน
<laughs> ก็เลยแวะหน่อยนะ
อ่าอ่าอ่ายอมยอมยอมเพราะว่าก็คงจะ มีอยู่ห้าหกลูกอะไรอยู่ตรงนี้
อย่างน้อยได้กินอยู่
และเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
อ่าคุณแม่ครับผมนะ ฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรที่ดูอยู่ที่บ้านบ้านบ้างครับฝาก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 บอก
ฝากบอกว่าใครสนใจอยากใช้ก็ให้ซื้อใช้ได้เลยผลิตภัณฑ์ของอะไรที่พริกแผ่นดินแผ่นดินพริก
<laughs> นะครับ
เอ้ยธรณีสยาม
<laughs> ตอนสยามครับผมนะ
อันนี้สยามครับ
ครับผมสโลแกนจำได้ไหมผมบอกว่าไง
สโลแกนเลย
อ่าใช้ง่าย
ใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง
อ่านี่ครับผมนะ
นี่ ดีดีดี
อ่าธรณีสยามใช้
ใช้ง่าย
ใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง
อ่า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับผมนะและพี่น้องเกษตรกรครับถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับสนใจในผลิตภัณฑ์นะครับเนาะสามารถติดต่อสอบถามนะครับแล้วก็ดูอ่าตัวอย่างจากเทปหลายเทปที่เราได้ถ่ายทำมานะครับเนาะดูว่าพี่น้องเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเห็นผลดียังไงนะครับเนาะวันนี้นะครับฝากพี่น้องเกษตรกรครับผมธรณีสยามใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริงครับผม
ใช้ดีเห็นผลจริง
จริง